หาดทรายที่ดูกว้าง ทะเลสีฟ้าครามที่สดใส สายลมที่เย็นสบายในคราแรก ตอนนี้กลับกลายเป็นมืดครึ้มภายในใจใครบางคน แววตาที่ร้อนดังเปลวไฟ ความว้าวุ่นใจก่อเกิด เมื่อสองสาวเดินคุยกันด้วยความสนิทสนมตรงหน้า โดยไม่แคร์สายตาคนที่เดินตาม เมื่อความอดทนถึงขีดจำกัด ความต้องการของใจมักอยู่เหนือเหตุผลเสมอ ชลธารเดินแทรกระหว่างกลางสองสาวอย่างตั้งใจ เอ๊ะ อะไรของคุณน้ำคะ พาฝันพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เมื่ออีกฝ่ายเสียมารยาท ที่จู่ๆสาวร่างสูงก็ดันตัวแทรกเข้ามา ชนตัวเธอจนเซ ทำไม ฉันเดินข้างๆไม่ได้ใช่ไหม ได้สิคะ แต่ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ แล้วแบบไหนมันถึงจะดีสำหรับเธอ ก็แบบนี้ไงคะ พาฝันจับมืออีกฝ่ายที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อให้เดินตาม ภาพจูงมือกันสองพี่น้องทำให้ปานวาดเอง รู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินอย่างบอกไม่ถูก ส่วนชลธารนั้นก็แอบอมยิ้มน้อยๆด้วยความดีใจ พาฝันเองก็หันมายิ้มให้ ด้วยแววตาที่อบอุ่นและอ่อนหวาน จนมือที่ชุ่มเหงื่อในตอนแรก กลับกลายมาเย็นเฉียบเหมือนคนกำลังตื่นเต้น เมื่อถึงที่หมาย หมอสาวถอดเสื้อคลุมออก เผยให้เห็นผิวเนียนและเรือนร่างที่สวยสง่า จนปานวาดเองเผลอจ้องมองด้วยความหลง หมอคะ ทาครีมกันแดดให้เดียหน่อย เดียทามาบ้างแล้ว แต่ตรงส่วนหลังเดียทาไม่ถึง ก็ได้ค่ะ มายืนตรงนี้สิคะ พาฝันบีบครีมกันแดดใส่มือ เธอชโลมไปทั่วแผ่นหลังเนียนขาวของอีกฝ่าย จนปานวาดเองทำยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนเย้ยใครบางคน ซึ่งชำเลืองตามองเป็นระยะ เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เดียทาให้ ไม่เป็นไรค่ะ คุณน้ำทาให้ทั่วแล้ว จากคำกล่าวของหมอสาว ทำเอาคนที่ชำเลืองตามองยิ้มกลิ่มอย่างผู้ชนะ มือบางที่จับเศษกิ่งไม้เขี่ยทรายเล่นไปมาเหมือนคนที่กำลังเบื่อ ตาก็คอยลอบมองสองสาวที่กำลังสนุกกับการเล่นน้ำทะเล พาฝันหันไปมองคนที่นั่งบนหาดทรายเป็นระยะด้วยความเป็นห่วง ส่วนชลธารนั่งจ้องปูลมที่กำลังขุดหลุมด้วยภาพเดิมๆ เศษเปลือกหอยยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง หญิงสาวเหลือบไปมองปูเสฉวนที่กำลังตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำเพราะคลื่นทะเลที่ซัดสาด ใบหน้าของใครบางคนปรากฏขึ้นในห้วงความคิด ก่อนที่เธอจะลุกเดินเลียบชายหาดไปอีกทาง ตาก็สอดสายหาเปลือกหอยที่โผล่พ้นผืนทราย เสียงหัวเราะของมารดาที่ใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปทั่วทั้งหาด ชลธารปาดน้ำตาที่เอ่อล้นบนดวงตากลมใส ที่มีรอยยิ้มแห่งความสุขและความทรงจำครั้งเก่า เธอแหงนหน้ามองท้องฟ้า หวังเพียงให้น้ำตาไหลกลับลงไปที่เดิม ลูกน้ำ มานี่สิ เสียงมารดาร้องบอกเด็กน้อยที่กำลังสาละวนกับการไล่จับปูลม ค่ะแม่ มาดูนี่ มารดานั่งลงกับพื้นทราย จับจ้องสิ่งที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เด็กน้อยนั่งจ้องถามด้วยความสงสัย แม่คะ ทำไมหอยมีขาเหมือนปู มารดายิ้มกับคำถามก่อนจะตอบ เขาเรียกปูเสฉวนค่ะลูก มันไม่มีบ้าน มันเลยเอาเปลือกหอยมาเป็นบ้าน แล้วถ้าน้ำไม่มีบ้าน น้ำเอาเปลือกหอยมาเป็นบ้านของน้ำได้ไหมคะ เสียงหัวเราะของมารดาดังก้องในใจทุกครั้งที่คิดถึง พาฝันหันกลับไปมองคนที่นั่งอยู่ตรงหาดทราย เธอรู้สึกใจหาย เมื่อไม่เห็นชลธารในสายตา ก่อนที่จะเหลียวมองหา เธอยิ้ม เมื่อเห็นคนร่างสูง เดินอยู่ริมหาดที่ไกลออกไปมาก คุณเดียคะ ว่านขอตัวไปเก็บเปลือกหอยกับคุณน้ำตรงโน้นก่อนนะคะ พอดีว่านนัดกับคุณน้ำไว้ ว่านขอตัวตรงนี้เลยแล้วกัน ตามสบายค่ะ ปานวาดพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความน้อยใจ หญิงสาวเดินกลับที่พักด้วยความผิดหวัง ส่วนพาฝันทำสีหน้ายิ้ม ก่อนจะหยิบเสื้อคลุมแล้ววิ่งไล่ตามคนร่างสูงไป เธอวิ่งแซงมาหยุดตรงหน้าด้วยอาการเหนื่อยหอบจากการวิ่ง คุณน้ำคะ มาเดินเล่นทำไมไม่บอกว่านก่อน ถ้าฉันมัวแต่รอเธอพรุ่งนี้จะได้เดินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่ขนาดนั้น คุณน้ำก็ว่าไป ไหนดูซิ เก็บเปลือกหอยได้กี่อันแล้ว ไม่มี ฉันไม่ได้เก็บ อ้าว ไหนบอกว่าอยากเก็บเปลือกหอย ฉันก็พูดไปงั้น ฉันจะเอาไปทำไม ฉันไม่ใช่เด็กๆ จ้ะ ไม่ใช่เด็ก ทำไมงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาเดินเล่นอยู่คนเดียว หันมานี่สิ พาฝันจับใบหน้าหญิงสาวให้หันหน้ามาเผชิญ ใช้นิ้วมือที่เรียวยาวเกลี่ยน้ำตาที่หลงเหลืออยู่ เธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาก่อนจะเอ่ยถาม คุณน้ำ ว่านมีอะไรจะถาม จะถามอะไรฉัน คุณน้ำไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ ขอแค่จ้องตาว่านก็พอ ถามมาสิ เผื่อฉันจะตอบ คุณน้ำชอบว่านหรือเปล่า ชลธารรู้สึกหูอื้อ ใจเต้นแรงกับคำถามที่ได้ฟัง เธอไม่ได้ตอบอะไรออกไป แต่กลับหลบสายตาของคนที่จ้องอยู่ ฉันไม่ได้ชอบเธอ เธอเป็นน้องสาวฉันลืมไปแล้วหรือไง พาฝันแอบยิ้มบางๆกับคำตอบที่ได้ ค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบ งั้น ว่านขอคบกับคุณเดียได้ไหม หญิงสาวแกล้งแย่ ไม่ได้ ชลธารตอบกลับอย่างไม่ต้องคิด ทำไม ฉันไม่ชอบขี้หน้ายายปานดำของเธอ พาฝันยิ้มบางๆด้วยสายตากลุ้มกลิ่ม งั้นเรากลับกันดีกว่าค่ะ ใกล้จะมืดแล้ว ยิ่งสวยๆแบบว่านมาเดินเล่นริมหาดตอนค่ำๆมืดๆ มันอันตรายมากขอบอก โอ๊ะ ใครจะไปกล้าทำเธอ ปากร้ายอย่างกับมีดหมอผ่าตัด แน่ ทำอย่างกับเคยใช้ ฉันก็ว่าตามเขาไปงั้น แล้วมันคมไหมล่ะมีดผ่าตัดของเธอน่ะ คุณน้ำอยากรู้ปะล่ะ เดี๋ยวคืนนี้ว่านจะลองผ่าใจคุณดู ว่ามันจะสีอะไรกันแน่ สีดำไงเธอไม่ต้องผ่า เพราะยังไงเธอก็คิดว่าฉันเป็นคนใจดำอยู่แล้วนี่ หืม ว่านไม่เคยให้ร้ายคุณขนาดนั้น อย่ามามั่ว สองสาวหันมายิ้มให้กัน ก่อนที่พาฝันจะจับมืออีกฝ่ายให้เดินตาม ชลธารก้มมองมือที่เกาะกุมด้วยหัวใจที่พองโต ว่านขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรทานกัน เวลาผ่านไปไม่ถึง15 นาที ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ชลธารชักสีหน้าเมื่อรู้ดีว่าเป็นใคร ทันทีที่ประตูเปิดออก ผู้มาเยือนก็ทำท่าทางจะดันตัวเข้าห้อง แต่กลับถูกชลธารขวางไว้ เธอจะทำอะไร ชลธารถามด้วยน้ำเสียงดุ เดียจะเข้าไปหาคุณหมอ จะชวนคุณหมอไปทานข้าว หมอว่านไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วไปไหน จะไปรู้เหรอ อยากรู้ก็ไปถามสิริสิ คุณอย่ามาหลอกเดียเลย เดียรู้ว่าคุณหมออยู่ในห้อง ทันใดนั้นพาฝันก็เดินออกจากห้องน้ำมา มีอะไรกันคะ คุณหมอ เดียจะชวนคุณหมอไปทานข้าว ตอบแทนที่เล่นน้ำทะเลเป็นเพื่อนเดีย ว่านต้องขอโทษคุณเดียด้วยนะคะ คือคุณน้ำไม่ค่อยสบาย ว่านว่าจะสั่งอาหารมาทานที่ห้อง เอาไว้วันหลังนะคะ วันนี้ว่านไม่สะดวกจริงๆ ก็ให้คุณน้ำนอนพักอยู่ห้องก็ได้นี่ เราไปทานกันสองคน ชลธารแสดงใบหน้าไม่พอใจกับคำพูดของปานวาด แต่ก็อดทนไม่ยอมปริปาก อย่าดีกว่าค่ะคุณเดีย ว่านไม่อยากปล่อยให้คุณน้ำอยู่ลำพัง ว่านเป็นห่วงจริงๆ เมื่อรู้ว่าความพยายามไม่เป็นผล ปานวาด จึงไม่อาจจะฝืนต่อ เธอต้องถอยด้วยความจำยอม ถ้างั้น ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้เดียจะมาใหม่ เธอกลับได้หรือยัง ฉันจะปิดประตู ฉันต้องการพักผ่อน ค่ะ หายไวๆนะคุณน้ำ ราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้านะคะหมอ ราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณเดีย พูดยังไม่ทันจบประโยค ชลธารก็ปิดประตูใส่หน้าผู้มาเยือนทันที เอ๊ะ คุณน้ำนี่เสียมารยาทอีกแล้วนะ คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีมารยาท ค่ะ ว่านไม่อยากเถียงกับคุณ คุณน้ำไปอาบน้ำเดี๋ยวว่านจะเจียวไข่รอ เห็นทางรีสอร์ทเขาเตรียมไว้ให้ เธอทำเป็นหรือ ฉันไม่เคยเห็นเธอเข้าครัว ก็พอทำได้ค่ะ ว่านอยากทำอาหารเป็น แต่ว่านไม่มีเวลาไปเรียน งั้นฉันไปอาบน้ำก่อน ไม่ต้องหุงข้าวเยอะนะ ฉันไม่ค่อยหิว จริงสิ ว่านหุงข้าวไม่เป็นเอาไงดี ว่าละ งั้นฉันทำเองดีกว่า ทานเสร็จค่อยไปอาบน้ำก็ได้ ถ้าแบบนั้นว่านขอเป็นลูกมือนะ จะได้หัดทำไปในตัว พาฝันยิ้มกลิ่ม ได้ เดี๋ยวฉันจะสอนให้ แต่ แต่อะไรคะ แต่คืนนี้เธอต้องนวดให้ฉันอีกนะ แหม ติดใจหมอนวดสาวละสิ พาฝันพูดพลางยิ้ม อย่าตอกไข่แบบนั้นสิ เดี๋ยวก็เละคามือ แล้วแบบไหนล่ะคะ ดูนี่ ชลธารเคาะไข่กับขอบถ้วยกระเบื้อง แล้วตอกลงถ้วยอย่างง่ายดาย อ่ะ เธอลองตอกใหม่สิ พาฝันทำตาม แต่กลับมีเศษเปลือกไข่ติดลงไปด้วย ว้า ดูเหมือนไม่ยาก แต่ทำไมมันไม่ดีเหมือนของคุณน้ำ ไม่เป็นไร ทำบ่อยๆก็ดีเอง ชลธารใช้ส้อมเขี่ยเศษเปลือกไข่ออก เอา เธอตีไข่สิ ตีจนให้เกิดฟองเลยนะ ไข่จะได้ฟูๆ ไม่ใส่เครื่องปรุงเหรอคะ ใส่สิ ใส่ผงชูรสปลายช้อน แค่นั้นแหละ ใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเลี่ยน น้ำปลาเศษ1/3ของช้อน พอพอเยอะไปเทออกนิดนึง ใช่ แค่นั้นแหละ อ้าว แล้วไม่ใส่ซอสหอยหรือซีอิ๊วขาวเหรอคะ ไม่ต้อง มันจะมีกลิ่นและให้เสียรสชาติ ใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสนิดหน่อยก็พอ คุณน้ำคะ ใส่น้ำมันเยอะไหม พอประมาณ แค่1ช้อนโต๊ะหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้น้ำมันเยอะ เธอก็เอาน้ำมันใส่ป๊อกกี้ แล้วฉีดรอบๆกระทะก็ได้นะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งเทไข่ลงไป รอให้กระทะร้อนก่อน สังเกตดูดีๆ ถ้ามีควันขึ้นเล็กน้อยแล้วค่อยเทไข่ลงไปนะ เมื่อไข่ประทะน้ำมัน ก็ส่งเสียงดังจนพาฝันรีบถอยห่างจากกระทะ กลิ่นที่หอมกลุ่นทำให้พาฝันยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ สรุป เธอทำอะไรเป็นบ้าง ว่านเหรอคะ ต้มมาม่าค่ะ นอกนั้นแม่อบทำให้หมด เธอเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงควรจะหัดไว้บ้าง ถึงจะสวยการงานดี แต่ถ้าทำกับข้าวไม่เป็น ผู้ชายที่ไหนจะเอาทำเมีย คุณน้ำก็ว่านจะ30อยู่แล้ว คงจะหาไม่ได้แล้วค่ะ ขยันหาแบบนี้ ไม่นานก็เจอ แน่ะ แขวะว่านอีกละ ช่างเถอะทานข้าวกัน ฉันรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวอยากนอนพัก ว่านก็บอกแล้วว่าคุณน้าไม่สบาย แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่านเป็นหมอนะ ก็ตอนเราเดินจับมือกันที่ชายหาด มือคุณรุมๆ เธอนี่หมอหรือหมากันแน่ รู้ดีไปหมด ชลธารยิ้มให้กับคนที่ยักคิ้วรับ ด้วยความน่ารัก งั้นทานไข่เจียวร้อนๆฝีมือว่านก่อน จะได้ทานยา ไปอาบน้ำแล้วนอนกัน เมื่อแสงไฟถูกดับลง พาฝันแทรกตัวในผ้าห่มผืนใหญ่ ทานยาไปแล้วยังไม่ดีขึ้นเหรอคะ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มหู ก่อนจะใช้มือแตะไปที่แก้มอย่างแผ่วเบา ฉันปวดหัว เดี๋ยวว่านวดหัวให้นะ พาฝันลุกนั่งขยับตัวเข้าใกล้ ยกศีรษะคนเป็นพี่หนุนตักอย่างง่ายดาย ชลธารรู้สึกถึงความอบอุ่นบนตักนุ่ม ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆของครีมบำรุงผิว ความสุขแผ่ซ่านในหัวใจ ทุกสัมผัสของมือนุ่มที่นวดเน้นไปตามเส้นตรงท้ายทอย ทำให้ชลธารเผลอหลับโดยง่ายดาย พาฝันก้มลงมองใบหน้าสวยอย่างเพ่งพิศ นานแค่ไหนแล้วที่เธอรอคอย เธอรู้ตัวเองก็วันนี้ ว่าเธอรักและห่วงใยชลธารมากแค่ไหน ถึงชลธารจะปฏิเสธไปแล้วก็ตาม แต่เธอก็ดูแววตาของคนเป็นพี่ออก หญิงสาวยิ้มบางๆ ก่อนจะยกศีรษะคนเป็นพี่ออกจากตักอย่างเบามือ คว้าผ้าห่มผืนนุ่มมาคลุมให้ แล้วก้มลงจุมพิตตรงแก้มเนียนอย่างตั้งใจ สูดเอากลิ่นหอมละมุนของผิวแก้มสาวที่น่าหลงไหล พาฝันซุกตัวขยับกายเข้าชิด หลับตาพลิ้มอย่างมีความสุข